เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเดินนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอยู่ที่โต๊ะนั่น อยากจะกินเราเพชรซื้อมาให้
น่าซื้อมาให้เลยไม่กิน
มาค่ะพี่น้องคะกับ มากินก๋วยเตี๋ยวน้องกันเนาะ
ซื้อไว้ทำงานงานกระเป๋า
เราเพชรซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เพิ่นออกไปซื้อนอน
แต่ยุคกันเลยว่า
<laughs> แนวกินเพิ่นพี่น้อง ก็เลยซื้อมาให้
เยอะ
เมียสุดที่รักค่ะ
แล้ว
มาค่ะ ชีวิตนี่ก็จักสิมีอย่างเนาะก็กิน คนเราเกิดมาก็ต้องกินเนาะพี่น้อง เช้าเย็นเช้ากลางวันเย็น นอกจากคนที่ลดหุ่นเพิ่นก็สิบ่กินดุคือเฮาดอกเฮาผัดเฮาคนอ้วนเนาะเฮาหิวยามใดเฮาก็กินนะพี่น้อง ก็ปกติคนเฮาก็กินข้าววันละ3 มื้ออยู่แล้วเนาะ อยากอันไหนก็ซื้อกิน สบายสบาย ทำตัวง่ายๆก็คือง่ายเนาะถ้าทำตัวยากมันก็ยากเนาะ มันอยู่ที่การทำตัวการใช้ชีวิตคนเฮา ถ้าใช้ชีวิตแล้ว เอ้ยใช้แบบนี้แล้วมีความสุขจังอ่ะใช้ไป เอ๊ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วทำไมมันทุกข์ใจจังก็ปล่อยวาง เนาะ ก็มีความสุขเลยพี่น้องความเฮาก็คือคนคือพระคนสอนนั่นแหละ
เอา
อะไรที่มันหนักก็ลองปล่อยวางมันก็เบาแม่นบ่ล่ะ
พอเพียงพอครอบครัวตัวเอง
อันไหนมันหนักเกินลองปล่อยวางลงแบบเนี้ย กูจับของหนักแล้วกูจะไปหิ้วทำไมมันหนักอะไรนักหนา
ถูกต้อง
ลองวางลงไปเอามันก็เบาแล้วมันก็สบายทีนี้นะคนเรา มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ
พออยู่พอกินเนาะ
นี่ มีกินก็กินไปแหละ ว่าไงคะ มานานนะเป็นหวัดหนักเลยนะแม่ว่านะ
ขี้มูกเคี้ยวเลย
กินยาฆ่าเชื้อ อย่าบังคับให้กินยาฆ่าเชื้อเอา นะพี่น้อง คนเบิ่งคลิปสาวมนกับบางครั้งก็ปล่อยว่างแน่ก็ได้เนาะพี่น้องคือมนเนี่ยก็คือพี่น้องแนะนำมาแหละ สาวมนอันไหนที่มันหนักก็ปล่อยวางก็แม่นเลยพี่น้องอันสำหรับคนที่เข้าใจเฮาเนาะ
เอาละ
แต่สำหรับผู้คนบ่เข้าใจเฮาหนนะกะเวลาเบิ่งก็อยากให้ปล่อยวางแน่อันไหนที่ว่าดูแล้วมองข้ามได้ก็ให้มองข้ามไป อย่าจะไปเบิ่งแต่แล้วมันบ่ดีบ่งามเนาะอย่าไปหาจับผิดกันแต่เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะพี่น้องคะ คนเราน่ะ มันบ่มีผู้ใดดี 100% ในโลกใบนี้ มันมีทั้งดีและทั้งชั่ว ทั้งเล่ห์เหลี่ยม สมองของคนแต่ละคน รู้ว่าคนแบบนี้มาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้น มันอยู่ที่คนคบกันคนสองคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สอนไผแต่เว้าพูดว่า การเฮาเว้านำคน ถ้าคนเขาเว้าเสียงดังนำเฮา เฮาก็ต้องเว้าเสียงดังนำ ถ้าคนเขามีมารยาทเว้านำเฮามีมารยาท เว้าม่วน เว้าเพราะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เฮาก็ควรเว้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตอบกับเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ถ้าคนไหนมาแบบพูดจาหยาบคาย พูดจาไม่ดีกับเรา เราก็ต้องไปแบบนั้น มันก็ปกติของมนุษย์เนาะพี่น้อง เว้าหลายเถาะ เว้าดีเฮาก็ดีนำ มาเด้อ มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันบัด เส้นหมี่เด้อ ถ้าเอาเส้นเล็กมันก็จะเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ คนทุกคนมันจะให้ถูกใจไปเบิดมันก็บ่แม่น จะเอาความคิดตัวเอง แล้วเวลาเขาไม่ทำตามความคิดตัวเอง แล้วจะเกิดความโมโหร้าย มันก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ข่อยถึงสิเป็นคนโมโหร้าย แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใครก่อน สิบอกไว้ให้ซะเด้อ ไม่เคยพูดในด้านบ่ดีของคนก่อน แต่ว่าคนมาหามนแหละ มาเว้าพื้นบ่ดีของมนหั้นนะ มนบ่แม่นคนดี แต่กะ ถ้าอันไหนมันไม่ดีก็ควรแบบว่า รักษาน้ำใจกันหั้นนะพี่น้องค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปพูดให้ชาวโลกเขารู้หรอก แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าความดีของเจ้าหรือความชั่วของเจ้าบางครั้งข้อยก็บ่เว้าคือกัน คนเฮาอะมันมีดีแต่มันมีชั่ว การที่คบกันเป็นเพื่อนกันอะ แล้วข่อยก็เป็นคนหนึ่งที่บ่เว้าหยังยุแหย่คนเด้อ คนผิดกันเด้อ ข่อยนี่ผู้หนึ่ง บางเทื่อได้ยินหยังมากอะ อยากเก็บไว้ บ่อยากเว้า แต่ว่าถ้าคนนั้นมันเว้าพื้นข่อยก่อน ข่อยก็สิเว้า ว่าซั่นซะ ข่อยสิเป็นแนวนั้น ข่อยเห็นคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะสงสารน้องมะนาวเด้อ จะ5 ขวบแล้วยังไม่มีที่เรียนเลยว่ะสันโอ้ยขอโทษพี่น้อง ขอสิบอกว่าหายเด้อ ขอยบ่จำเป็นต้องไปประกาศให้เจ้าฮู้จักดอกคอยหาโรงเรียนให้ลูกไปนะ ถึงเวลาเขาเดี๋ยวเขาไปเองเดี๋ยวก็เห็นเอง ไม่ต้องห่วงอนาคตน้องมานาหรอก ถ้าพ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งเรียนก็เรียนแค่ม.2 ม.3 พอจบออกแค่นั้นแหละ มองหน้าลูกแล้วสงสารลูกบ้างไหมเบาเพชรวะสัน อ้าวเขาก็ต้องสงสารสิคะเขาเป็นพ่อ คุณก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็ถ่ายคลิปไปวันๆก็กินข้าว เหรอคะ ขอบคุณที่เป็นห่วง ส่วนโรงเรียนน้องมานานะ ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ไปเองแต่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุณรู้ได้ไงว่าครอบครัวเราไม่หาโรงเรียนให้ลูก อีกไม่กี่เดือนมานาก็ได้ย้ายโรงเรียนแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเกินพ่อเกินแม่เขาแต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องมานา บางครั้งชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งวันหรอกจะบอกให้ว่าไปไหนมาไหนบ้าง คำว่าไม่ได้ทำงานเนี่ยข่อยได้ยินคำเนี่ยข่อยเบื่อเบื่อเลยเนาะ คำก็ไม่ได้ทำงานสองคำก็ไม่ได้ทำงาน บ่ทำงานเนี่ยสิได้เงินใช้กินใช้อยากถามเนี่ย แล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเลี้ยงดูลูก ถ้าบ่าวเพชรไม่ได้ทำงาน ถ้าเขาไม่มีรายได้เขาจะอยู่นิ่งๆได้เหรอไม่รู้กี่ชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายบ้านเบิก อย่ามองแต่ว่าเฮ็ดคลิปนะมันง่ายๆถ่ายคลิปแล้วก็ได้ตังค์มันไม่ใช่หรอก ทำหยังมันก็ลงทุนเบิด ถ้าคนไม่ทำงานมันอยู่ไม่ได้ บอกแค่นั้นแหละคิดเอาแต่มีสมองกันนะ มันอยู่ลำบากเลยแหละอยู่ถึง 3-4 ชีวิตแบบนี้น่ะแถมลูกก็ยังกินนมแบบนี้น่ะ คิดเอาว่านมเด็กมันแพงขนาดไหน บางคนก็เลี้ยงลูกกันคือบ่ให้นั่งกินข้าวแน่ก็จะกินนม ถ้าลูกอยากกินก็คือให้กินนั่นแหละพี่น้องลูกผู้เดียวจักสิว่าจังไดเนาะ เด็กกินนมน่ะมันดีที่สุดแต่นี่เราบ่ได้กินนมแพงแล้วพอนั่งโตแล้ว ก็กินนมมันธรรมดาไปงัวแดงไปมันยังนมโรงเรียนไปใครแน่ยังว่ามีนมโรงเรียนเติมแต่งเขามาแน่ ต่อข้างที่ว่าเราก็บ่ได้เปลืองกับลูกแล้วล่ะ แผ่นพอกแผ่นเพิดก็บ่ได้ใส่มาเป็นปีแล้ว ส่วนเรื่องน้องมนาป่วยนิดเดียวก็ไม่เอาลูกไปโรงเรียน คำว่านิดเดียวของคุณน่ะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะมันใหญ่ <laughs> ไม่อยากให้ลูกไปเจอในภาวะแบบ อยู่หลายๆคน ถ้าป่วยเราก็ไม่อยากให้ลูกเราไป เข้าใจบ่ อะไรก็แล้วแต่ผู้ใดมันสิมาดูแลสัมพ่อสัมแม่นี่บ่เท่าพ่อเท่าแม่ดูแลดอกบ่พูดลูกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลูกเราเป็นหวัด ลูกเราไปโรงเรียน ก็ต้องไปติดต่อกับเพื่อนอีกเล่นด้วยกันก็ต้องติดเพื่อนอีกเพื่อนก็ต้องพลอยไม่สบายไปด้วยแบบนี้ค่ะ ท่านปฏิหารที่ว่าคนไหนเป็นหวัดหยุดไปเลยนะคะหยุดโรงเรียนไปเลยค่ะ ถ้าเขาว่าแบบนี้ก็ว่าเขาอ้าง โรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนนั้นเขาสอนอย่างมากมาย อย่างมากเขาก็สอนพาทำกิจกรรม นู่นนี่นั่นร้องเพลง เฮ็ดหันเฮ็ดนี่วาดรูป ในโรงเรียน ถ้าเขาอยู่ป.1 ป.2 ก็บอกไปอย่างอีกแบบนึงนะพี่น้อง คนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะเขาห่วงอยู่แล้วเราห่วงลูกน่ะ ไม่ต้องมาใส่คำถามแบบสงสารลูกบ้างไหมบ่าวเพชร บ่าวเพชรน่ะเด้อสิบอกว่าให้มีแต่เดือนกับดาวเท่านั้นที่เราเอาให้ลูกเราบ่ได้ ถ้าแม่นเรามีนะ
ก็อิ่มก็บอกพอแล้ว
เดือนกับดาวในโลกไปนี่ เอาให้บ่ได้มันสูงพวก ถ้าแนวอื่นนะถ้าเรามีนะเราพร้อมสิประเคนเบิดให้ลูกกับเมีย เป็นหยังข่อยคือเป็นหยังก่อน คนด่าผัวแล้วเขาต้องออกมาปกป้องผัว บางคนอาจจะว่าทำไมต้องปกป้องด้วยสิ่งไหนมันบดีของผัวก็ต้องปกป้องว่าไปเลย เอาว่ามันไม่ใช่เมียที่ดี บอกไว้ให้ซะ ต่อให้เขาไม่ดีเราก็ต้องปกป้อง เพราะเราอยู่บ้านหลังเดียวกันใช้เงินถุงเดียวกันและมีลูกด้วยกัน แล้วคนที่เข้าใจเราก็คือมีแต่ผัวและเมียเท่านั้นที่เข้าใจช่วยเหลือกัน ถ้าข่อยเป็นหยังมากแล้วก็พร้อมช่วยเหลือข่อยถ้าเราเป็นหยังข่อยก็พร้อมที่ดูแลเรา อันนี้เข้าใจนะครับว่าผัวกับเมีย บ่แม่นว่าผัวอันขี้ข้านแล้วเขาต้องสิมาเบ้าซ้ำเติมเขา
คือ
บางครั้งเราไม่ต้องไปซ้ำเติมหรอกเรารู้ว่าผัวเป็นยังไงช่างแม่งมันเราทำเองได้
เขาเรียก
มันบ่อยากเฮ็ดกับเรื่องของมันน่ะ
หัวใจเดียวกัน รวมกันเป็นหนึ่ง
ข่อยนะถ้าบ่อดบ่ทนนะบ่อยู่นำกันฮอดคู่มือนี่ดอกสิบอกว่าให้ซะเด้อ บางคน ผู้หญิงบางคนต้องการให้ผัวนะซอยเวียกเพื่อนเวียกซาน แมนอยู่ แต่สำหรับข่อยก็บ่ได้ต้องการว่าข่อยบ่มีเวียกหยัง หน้าที่เวียกเพื่อนซานกับมันเป็นของแม่เป็นยิ่งอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องสิไปบังคับให้ผัวมาซอยหรอก บ่อยากเฮ็ดก็คือบ่ต้องเฮ็ดคะแนนเจ้าหาเงินข่อยอย่างเดียวพอข่อยนักคิดได้แต่สำนักเด้อชีวิตข่อยอย่างนี้ คนอื่นข่อยบ่ฮู้ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดคือหญ้านี่มันหกตึงๆเอาหกมันบอกจะหาเงินมาเอาเงินไปข่อยขอจ้างคนมาตัดจบ ตัดปัญหา คะแนนจะหาเงินเลี้ยงข่อยได้พอ แต่ว่าหาเงินก็บ่ได้ เรียกก็บ่เฮ็ดนอนอยู่ซื่อๆเงินก็บ่เข้าเฮือนน่ะกูเฝ้าป้าตั้งแต่มื้อนี้มื้ออื่นเลยบ่ต้องมาบอกกันนะฮะที่เป็นนั่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาละเว้าหลายเว้าสำนีพ่อมื้อนี้อยากเว้าซื่อๆเราอยากเว้าความในใจเฉยๆเด้อพี่น้องถ้าเว้ายังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยค่ะสวัสดีค่ะ